สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สาธิตนะครับ วิธีฟังเสียงทุเรียนนะครับว่า เสียงแบบไหนทุเรียนสุกเสียงแบบไหน ทุเรียน กรอบนอกนุ่มในเสียงแบบไหนยังแข็งยังกินไม่ได้ นะครับ อันนี้เป็นปัญหาเลยนะครับสำหรับคนที่ สั่งทุเรียนออนไลน์นะครับ แล้วฟังเสียงไม่เป็นเนี่ย ก็จะลำบากบางที ไปแกะแล้วยังไม่สุกนะครับ ทุเรียนมันแข็งก็จะมีปัญหานะครับ วันนี้มีตัวอย่าง 3 ลูกนะครับ มาดูลูกที่1นะครับ ดูลูกที่1นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ ปุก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 นะครับ เสียงจะเหมือนกับว่า มีอากาศอยู่ข้างในนะครับ เนื้อกับเปลือกเนี่ย จะมีช่องว่างแล้วนะครับ เสียงจะดังปุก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 ครับ แบบนี้คือ สุกหล่น นะครับ เนื้อจะนิ่มๆครับ ไปลูกที่2นะครับ ลูกที่2นี่เสียงนะครับ เสียงก็จะดัง แป๊ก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 จะมีช่องว่างระหว่างเนื้อกับเปลือกนิดนึง นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ และลูกสุดท้ายนะครับ นี่ อันนี้นะครับ นี่จะดังแป๊ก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 เลยนะครับ คือทุเรียนแข็งนะครับ ไม่มีช่องว่างระหว่างเนื้อกับเปลือกนะครับ เสียงจะฟังดูแข็งกว่าเพื่อนเลย เนื้อนี้ยังกินไม่ได้ ครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงอีกรอบนะครับ ลูกแรกนะครับ สุกนะครับ รวมแล้ว นี้กรอบนอกนุ่มในนะครับ จะดัง อันนี้แข็งอยู่นะครับ ยังทานไม่ได้ ขอบคุณครับ